ไปสวัสดีค่ะ วันนี้ทิพย์พาทุกคนมาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนค่ะ และตอนนี้ทิพย์ก็มาเจอเห็ดดำแล้วค่ะทุกคน กลุ่มใหญ่ กลุ่มใหญ่มากและดอกสวยงามนะคะ ดูดูทุกคนดู โอ้ดูค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมขึ้นไปโน่นขึ้นไปโน่น เรียงแถวค่ะ มา เริ่มเก็บกันเลยจ้า สวยงามมากทุกคน ดอกใหญ่สวยงาม สวยมาก ขึ้นเป็นกลุ่มๆ ต่อตรงนี้จ้ะ คน หนีบเลยนะคะทุกคนเพราะว่า ถ้าหนีบเลย ทิปจะได้เร็วนะคะ ถ้าเกิดว่าทิปถอนแล้วมัน ทิปหนีบก็หนีบเอาขาเขาสุดขาของเขาแล้วค่ะ ไม่ สุดขาของเขา มันจะได้เร็วค่ะ หนีบแบบเนี้ย ถ้าหนีบอย่างเงี้ยเราจะได้เร็ว ถ้าเราถอนแล้วมันหนีบเราจะได้ช้า แล้วก็ ถ้าแบบเนี้ย เราจะได้เร็วมาก เราจะหนีบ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  ถ้าถอนแล้วมันหนีบเราจะช้านะคะ แล้วก็ ถามว่า เขาเป็น เราก็หนีบสุดขาของเขาอะค่ะ ตรงรากของเขาตรงสุดขาของเขาอยู่แล้ว ที่มาตอบ คลิปนี้ที่ขอตอบคำ FC ที่บอกว่า มีอยู่ท่านหนึ่งนะคะ ที่มาคอมเมนต์บอกว่า อารมณ์เสียไม่เห็นขาเห็ดสวยๆยาวๆแล้วไม่เห็นขา มาชม คลิปของทิปแล้วก็อารมณ์เสียเนี่ยค่ะทุกคน ขาเขาสุดเนี่ยความยาวของขาเขาแค่เนี้ยทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย สุดขาแค่นี้ทิปก็ตัด แล้วคุณจะให้ทิปไปเอาขาที่ไหนมาต่อให้เขาล่ะคะเพราะเป็นพันขาสั้นนะคะ คุณผู้ชมค่ะเนี่ยขาเข้าสุดขาแค่นี้ อันดึงขึ้นมากับ อันตัดเลยมันก็ไม่ได้ต่างกันหรอกค่ะเห็นไหมคะเห็นไหม น่ะ ขาเขา เป็นพันขาสั้นที่ทุกคนเห็น ขายาวๆคือเขาเป็นพันขายาว นะคะ ดังนั้น ทิปตัดเลยทิปจะได้เร็วแล้วก็เอาสุดขาของเขาเนี่ยค่ะเนี่ยเราจะรู้ตำแหน่งสุดขาของเห็ดอยู่ตรงไหนนะคะ ที่เป็นคนเก็บเห็ดที่รู้ตำแหน่งของไอ้ ขาเห็ดสุดขาของเขาอยู่ตรงจุดไหนเราจะรู้นะคะ แล้วก็ มันให้ยาวกว่านี้ไม่ได้แล้วค่ะ เขาบอกขายาวๆตัดทิ้งหมด ยาวกว่านี้ไม่ได้ค่ะ มันเป็นพันขาสั้น แล้ว สุดเนี่ยเห็นไหมรากเขาแล้วค่ะ สุดรากของเขาแล้วเนี่ยเห็นไหม เนี่ย บอกอารมณ์เสียเราตัดขาเห็ดทิ้งเราไม่ได้ตัดทิ้งเลยนะคะ ทิปยิ่งจะเอาอยากได้ขาเลย อยากได้ขาของเขาเลยนะคะ เพราะว่า มันได้น้ำหนักนะคะ ขายาวยิ่งยาวยิ่งเราเอา ตำแหน่ง เห็นไหมคะเนี่ยสุดขาของเขาแล้วค่ะ ก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะอารมณ์เสียก็ไม่ต้องชมก็ได้ค่ะ ไปชมคนที่เขาถอนขึ้นมาดึงขึ้นมา ถอนรากถอนโคน แล้วก็ ค่อยตัดอย่างนั้นนะคะไปชมแบบนั้นก็ได้ค่ะไม่เป็นไร อารมณ์ของคนเราไม่เหมือนกันเนาะความรู้สึกของคนเราไม่เหมือนกันเนาะคะ เห็นไหม นี่ค่ะทุกคน ให้ชม นี่ ขาเหลือง ขาเหลืองแต่แบบขาเขาสั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าพันขายาว นะคะ ทุกคนคะที่มาเจอเห็ดกลุ่มใหญ่ นี่เรียงนะคะ เรียงมานี่ค่ะ เรียงมานี่ค่ะ ดูอันนี้ค่ะสวยงาม ดู เรียงมานี่ค่ะ เรียงมานี่จ้าดูดูดูสวยมาก แล้วก็ นี่จ้ะ เรียงมานี่จ้า นี่ ตรงนี้ก็สวยจ้ะ โอ้ กลุ่มใหญ่ มา เก็บกันเลยจ้า ทุกคนจ้า เก็บกันเลย ลุยค่ะ เก็บกันเลยจ้า ดูค่ะ ทุกคนดูค่ะ โอ้ สวยงาม ขายาว ฮะ เออ นี่ค่ะ ค่ะ สวยงาม ต่อตรงนี้จ้ะ นิดนึงเนาะ นี่จ้า สวยงาม ไปต่อจ้า ต่อกลุ่มนี้นะจ๊ะ นี่ นี่คือสุดขาของเขาเนี่ยค่ะ ทุกคนที่จะให้ดู เดี๋ยวทุกคนจะบอกตัดไม่ได้ขา เนี่ย รากของเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ชี้ให้ดูเลยเนี่ย เห็นไหม สุดรากของเขาแล้ว เห็นไหมคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทิปเนี่ย ตัดไม่เอาขา ไม่ใช่ไม่เอาขาค่ะ สุดรากเขาแล้ว สุดขาของเขาแค่นี้ นี่ค่ะ เนี่ย จะบอกว่า เนี่ยค่ะ อ่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ เห็นไหม นี่ นี่รากเขาสุดรากแล้ว นี่นะคะ สุดปลายรากของเขาแล้วนะคะ นี่ค่ะ ให้ดู นี่ มาจากตรงนี้จ้ะ อันนี้เน่านะคะ ไม่เอา